โรคฉี่หนูเรารู้จักกันในแง่เลปโตสไปโรซิสนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีการติดจากสัตว์สู่คนนะคะ มักจะพบบ่อยในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเกษตรกร เนื่องจากมักจะติดจากการที่ผิวหนังสัมผัสกับน้ำหรือดินที่มีเชื้อ โดยน้ำฝนจะเป็นตัวนำเชื้อจากปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะ ได้แก่หนู สุนัข และก็สุกรนะคะ มารวมไว้ที่บริเวณน้ำหรือว่าดินที่มีน้ำขัง เมื่อคนที่มีแผลบริเวณผิวหนัง ย่ำบริเวณน้ำที่มีเชื้อจะทำให้เกิดการติดเชื้อผ่านเข้าสู่บริเวณผิวหนังที่มีแผลได้ค่ะ โดยอาการของโรคนี้ได้แก่อาการไข้หนาวสั่น ตัวเหลืองตาเหลือง ปัสสาวะออกน้อย และหากมีอาการรุนแรงอาจจะมีภาวะไอเป็นเลือด ไตวาย หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตได้ค่ะ การป้องกันการติดเชื้อฉี่หนูทำได้โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำนานๆ หรือหากจำเป็นต้องสัมผัสน้ำจริงๆ แนะนำให้ใส่บูทยาว พิจารณาการใส่ถุงเท้าร่วมด้วย ใช้แป้งทาก่อนที่จะใส่ถุงเท้า จะทำให้สามารถใส่บูทได้นานมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้หลังมีประวัติสัมผัสน้ำแล้ว แนะนำให้ล้างทำความสะอาดทุกครั้งหลังมีการสัมผัสน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะยังแนะนำให้กำจัดขยะภายในบ้านนะคะ เพื่อลดการพบหนูในบ้านด้วยนะคะ และแนะนำให้รักษาสุขอนามัยส่วนตัวนะคะ ให้ล้างมือให้ประจำแล้วก็พยายามไม่ทานอาหารค้างคืนนะคะ